ฉัน ไม่ได้พูดกับเธอไปนาน แล้ว ความรู้สึกนี้ ที่ไหลออกมา มันนานแล้ว ที่ฉันไม่กล้าจะพูด ไป คงอีกนานแล้ว ถ้าฉันไม่ได้จะพูดออกไป มันคงเป็นเพียงคนธรรมดา ที่ไม่มีเงินไปขอเธอ ถ้าเธอให้ฉันมันคงจะดีไม่น้อยเกินไป ถ้าเธอมารักคนอย่างฉัน มันคงจะดีไม่น้อยเลยเธอได้ยินไหม ฉันทำใจไว้แล้วว่าเธอต้องไป ก่อนที่เธอจะหลับตา ฉันรู้ว่าเธอต้องจากกันที่ตรงไหน ขอเพียงความทรงจำนี้ไว้ก็พอแล้ว ไว้ก็พอแล้ว ไว้ก็พอแล้ว